สวัสดีค่ะทุกคน คริสนะคะกลับมาพบกับคริสใน channel ของคริสที่ไม่ได้อัปเดตมานานมาก คลิปนี้เนี่ยเอาเราเกาอะไรล่ะ เราจะมา recap ตัวเองในรูปแบบเราในช่วงนี้ ก็คืออาจจะพูดติดขัดไม่ไหลลื่น ไม่มี energy ที่ดูแบบ ว้าว เย่โย่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเหนื่อยเหนื่อยมานานมาก เกินครึ่งปี เราถึงขั้นจด ว่าเราจะพูดเรื่องอะไรบ้าง ซึ่งเราต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่เราตัดไวที่สุด ลงไวที่สุด ถ้าเป็นไปได้นะ ถือว่าเป็น energy ส่งท้ายสิ้นปี สิ้นปีจริงๆ สิ้นปีของจริง ใช่ไหมครับลูก ชูชูเป็นปีที่เราสามารถให้นิยามได้ว่าเป็นปีที่ขึ้นสุดลงสุด ก่อนจะไปเรื่องอื่นขออวดลูก ลูกชายค่ะ ชื่อนอนชูชูน้องไม่ enjoy กับมัมมี่เลยลูกหืมเอาล่ะ เราจะพูดถึงต้นปี สองพันยี่สิบสอง สองเดือนแรกเนี่ย ฮอตมาก ฮอตมาก งานที่ถ่ายไว้เอ่ยอะไรเอ่ยโผล่มาได้ตัดผมสีจี๊ดจ๊าดสีส้ม ได้งานถ่ายแบบได้งานเซ็นทรัลขึ้นบิลบอร์ดสามบิลบอร์ดเลยในชีวิตไม่คิดว่าจะได้ขึ้นนะคะ
ทำไมป้ายโฆษณาเซ็นทรัลซัมเมอร์ปีนี้มีแต่ฝรั่งมีแต่ต่างชาติ
แล้วก็แบบว่าได้ขึ้นเดอะมอลล์ด้วยยิ่งใหญ่อลังการ ช่วงนั้นก็จะเป็นเป็นช่วงที่เพื่อนๆเห็นหน้าค่าตากันบ่อยมาก ช่วงถัดลงมาเนี่ยเป็นเรื่องของการโปรโมทซีรีส์ ซีรีส์เริ่ม on นะคะ ก็มีบวงสรวง มีนู่น มีนั่น มีนี่ มีอัดเพลง มีออกงานแจกลายเซ็นกับหนังสือของเหมียว เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ไม่คิดว่าชีวิตนี้เนี่ยตอนที่เด็กๆที่อยากจะแบบออยเป็นดาราดังแบบแจกลายเซ็น ไม่คิดว่าในช่วงชีวิตนี้จะสามารถทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาอันสั้นและน้อยนิดก็ตาม เอาเป็นว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยชิลมาก แต่พอหมดเดือนสี่แล้วมาแบบช่วงเดือนห้าเดือนหกเดือนเจ็ดอะไรเงี้ยเงียบไปหมด มีงานน้อยมาก suffer ในระดับหนึ่ง คือมันเหมือนคนพุ่งสุดแล้วมันลงฟุบอย่างเงี้ยดีที่ว่ามีคน support จิตใจค่อนข้างดี ขนาดค่อนข้างดีแล้ว แต่ว่ามันด้วยความที่ mental health ของเราอะมันไม่ได้แข็งแรงอยู่แล้ว เราเรารักษามานาน เรารักษามาระดับแบบสิบปี ก็ก็จะมีความแบบ depressed ที่อาจจะ ไวแล้วก็หนักหนากว่าคนอื่น โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เมนมา ก็จะแบบ ไบโพล่าต้องมา เป็นช่วงที่น้ำหนักก็สวิงแบบสุดๆ ก็แบบว่าเป็นช่วงที่ทุกข์ทรมานจากความคิดตัวเอง ทุกข์ทรมานจากการคิดซ้ำคิดซ้อน คิดหลายอย่าง ช่วงประมาณเดือนห้าถึงเดือน เดือนแปดเดือนเดือนแปดเดือนเก้าอ่ะมีจริงๆลากไปถึงเดือนสิบด้วยซ้ำ มีความคิดลบเยอะมาก self-esteem ลดแบบพรึบ จากแบบ ลงมาเลย เราใช้ชีวิตต่อวันหมดไปกับการนอน แต่มันคือการนอนที่ไม่มีคุณภาพ และส่งผลต่อชีวิต เราเป็นคนเรากลายเป็นคนเฉื่อย เป็นคนเหนื่อยง่าย เป็นคนไม่มี energy เพราะว่าในช่วงนั้นเราไม่มีงาน เพราะความไม่มีงานอะกลายเป็นว่าชีวิตตกต่ำกว่าเดิมมากๆ ในแง่ของความมั่นใจในตัวเองของ ทางด้านอารมณ์ก็ติดลบ แบบว่า นี่มันอะไรเนี่ยร้องไห้แทบทุกวัน ร้องไห้หนักมาก เป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปยากลำบากมาก แล้วจริงๆมันส่งผลกระทบมาตั้งแต่แบบปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วด้วยซ้ำ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จริงๆมันมีเรื่องหนักหนามาแบบ สักพักใหญ่ๆมากๆเลยอะ ซึ่ง ก็ต้องภาคภูมิใจว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ my supporter ทุกคน รอบตัวก็ดี เป็นกำลังใจให้ดิฉันอย่างดีเยี่ยม support ได้ในสิ่งที่ support ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณในตรงจุดนี้มากๆ ปีที่ผ่านมาช่วง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เราตั้งใจว่าเราจะทำ vlog เราจะทำนู่น เราจะทำนี่สรุปไม่ได้ทำเลย เพราะเรา struggle กับบางอย่าง กับ situation อ่ะ มันมี situation แต่อันนี้ขอไม่เล่าแล้วกันเนาะ เหตุการณ์เนี้ยทำให้ self esteem เราอะลด แต่ emotional เรามันเพิ่ม emotional คือเรา เครียด เรา sad เราผิดหวัง เราบรุม สมองแตก ชีวิตเราเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนไปในชนิดที่ว่าตัวเรายังรับรับไม่ได้เลย อืม มันเป็นแบบนั้นนะคะ ก็ เหนื่อยมากสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เป็นปีที่สิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น มันไม่เหมือนเดิมจริงๆเว้ย เรามาต่อกันที่ topic ต่อไปนั่นก็คือสิ่งที่ ที่ตั้งใจว่าจะทำในปีนี้เนี่ยทำได้ทำไหมหรือไม่ได้ทำ สิ่งที่ตั้งใจในปีนี้อ๋อประสบความสำเร็จในด้านของการทำงานในอาชีพเนี้ย ประสบความสำเร็จนะ ในฐานะคนทำงาน แต่ไม่ได้ในฐานะเรื่อง feedback หรือหรือความก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยสองคือเราอยากทำ YouTube แบบจริงจัง ไม่สำเร็จ แต่บอกเลยว่า วิดีโอเยอะมาก เยอะมากมากถ่ายไว้เยอะมาก แต่ไม่ลงไม่ตัด หรือตัดออกมาแล้วรู้สึกว่าไม่พอใจ รู้สึกว่าฉันฉัน ลงสิ่งนี้ไม่ได้ ก็ทิ้งเลย <laughs> ก็นั่นแหละก็ไม่สำเร็จนะคะปีนี้ ตั้งใจที่จะหางานอย่างจริงจัง ข้อนี้ก็ไม่สำเร็จ จริงจังได้อยู่แป๊บหนึ่ง สอบโทอีกเอยทำนู่นทำนี่เอยจริงจังได้อยู่แป๊บเดียว แล้วก็เฟลต่อ สิ่งที่ตั้งใจจะทำคือการออกกำลังกาย ช่วงช่วงแบบ วันต้นต้นเดือนที่ผ่านมา ช่วงต้นเดือนช่วงวันที่แบบสิบลงมาเนี่ย สิ่งนี้คือสิ่งที่ฉัน Amazing ตัวเองมาก ดิฉันออกกำลังกายค่ะ ถึงแม้มันจะเป็นสิบนาทีที่ทรมานมาก แต่ดิฉันออกได้เป็นอาทิตย์ เกือบเกือบสองอาทิตย์ นั่นคือสิ่งที่ดิฉันทำได้ในปีนี้นะคะ แล้วก็ ก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละ เอาล่ะเรามาต่อกันที่สิ่งที่ อยากจะปรับปรุงให้ดีขึ้น สิ่งที่อยากจะปรับปรุงให้ดีขึ้นเนี่ยก็คือ ยกเลิกเลยนิสัยไอการนอนนอนมากเกินไปอะ ตอนเนี้ยอยากจะทำให้ได้ว่า ไม่ว่าจะเข้านอนตอนไหนเราอยากตื่นตอนสิบโมง ทำได้แล้วหนึ่งวันก็คือเมื่อวาน เราตื่นสิบโมงแต่เราเกลือกกลิ้งอยู่บนเตียง จะไม่เหมือนวันอื่นที่แบบเราตื่นสิบโมงนะ แต่เรานอนต่อ นิสัยเนี้ยปีหน้าอยากจะแก้ไขเนาะอยากจะแบบทำให้ดีขึ้นว่าแบบนอนเป็นเวลาเป็นเวลา แล้วก็สิ่งที่อยากจะปรับปรุงให้ดีขึ้นอีกก็คือ การออกกำลังกาย อยากจะออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆอ่ะสามวันต่ออาทิตย์หนึ่งก็ยังดี อ่ะฮะ สามก็คืออยากแบบดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้น ไม่เหมือนปัจจุบันที่ไม่ทำอะไรเลย อืม ประมาณนั้น ประมาณนั้นหลักๆเลยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับอะไร อืมเพราะมันพังมาเยอะมาก นิสัยแย่ๆที่ค้นพบ เป็นคน เมื่อก่อนเป็นคน active นะ แต่แบบหลังๆมาเป็นคนขี้เกียจมาก ขี้เกียจมาก ตอนแรกๆมันไม่ใช่ขี้เกียจ แต่ว่าพอมันส่งผลกับ mental health เรา เราไปแบบนอน เราไปแบบ เรานอนนอนจนรู้สึกว่าเหนื่อยอะเป็นเป็นคำเป็นคำที่จำกัดความได้ง่ายมากว่าแบบนอนแล้วไม่อยากตื่น นั่นคือนั่นคือความความรู้สึกของเราในช่วงครึ่งปีหลังที่ผ่านมา ฉันจะตื่นขึ้นมาทำไมเนี่ยแบบ เออแป๊บนึงก็นอนต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออแบบ ฉันไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากจะตื่นขึ้นมาทำอะไร ฉันไม่ได้มีเป้าหมายที่จะทำอะไรในตอนนี้ ฉันเบื่อตัวเอง ฉันฉันฉันไม่สามารถมีแรงทำอะไรได้ฉันเหนื่อย นั่นคือสิ่งที่เรา เจอเราเพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้ ไม่ใช่ไม่นานมานี้ก็สักพักใหญ่ๆแหละ ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนขี้งอแงมาก มาก มากแบบ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าในช่วงชีวิตนี้ ฉันจะเป็นคนขี้งอแงได้ขนาดนี้ แต่พอคิดกลับไปก็อืม ก็ขี้งอแงจริงๆแหละ อาจจะเป็นนิสัยแย่ๆก็แบบว่างอแงเก่ง แล้วก็แบบ เศร้าเก่งอะไรอย่างเงี้ยฉันอยากจะเป็นคนที่ happy เว้ย ปีหน้าฉันจะเป็นคนที่ happy เขาบอกว่าการพูดอะไรดีๆมันจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาก็จะบอกว่า
ปีหน้าฉันจะ happy ปีหน้าฉันจะ happy ปีหน้าฉันจะ happy ฉันจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ฉันจะเป็นคนที่ happy ที่สุดในโลกของฉัน
แบบนั้นพยายามกล่อมตัวเองอยู่อืม ก็ประมาณนั้นนะคะจริงๆนิสัยแย่ๆมันถ้าให้พูดมันน่าจะเยอะมากอะ เรามาต่อที่ความตั้งใจที่จะทำปีหน้าหนึ่งเลยคือ มีเงินเก็บ สิ่งนี้สำคัญมากเงินที่ได้เก็บไว้เงินที่ได้สะสมนำมา จ่ายค่าใช้จ่ายในช่วงที่ไม่มีงานไปแล้วอืมก็สาหัสสากันอยู่ หนักหนักหัวใจอยู่ขณะที่พูดอยู่ตอนนี้ยังรู้สึกหนักข้างในเลยอะ สองที่อยากมีจริงๆคือมีงานไม่ว่าจะเป็น full time freelance หรือ part time หรืออะไรก็ตามอยากมีเงินเดือนที่โอเคและและเลี้ยงดูแม่เลี้ยงดูภาระหมายเลขหนึ่งภาระหมายเลขสองแล้วเลิกเบียดเบียนป๊าป๊าได้แล้ว เลิกเบียดเบียนแบบ ทุกคนอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่อยากตั้งใจอยากจะทำปีหน้าเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยก็คือฉันจะ challenge การลดน้ำหวานไม่ใช่การลดน้ำหวาน ฉันจะงด น้ำหวาน สามเดือนทุกคนรู้เพื่อนเพื่อนรู้คนใกล้ชิดฉันรู้ ว่าฉันติดน้ำหวานมาก เป็นเจ้าแห่ง True Coffee ซึ่งไม่มีสปอนไม่เคยมีสปอนดิฉันใส่เสื้อสีอะไรคะสีส้มสิ่งที่ดิฉันชอบและโปรดปรานมาก คือชานมเย็นของ True Coffee เพื่อนทุกคนรู้ว่าถ้าอีคริสเนี่ยอีปอนเนี่ย ไปข้างนอกมันจะต้องแหละมึงกูขอแวะ True Coffee แป๊บนึงนะ แล้วก็สั่งพี่อ่าเอาชานมเย็นค่ะไซส์ L หวานยี่สิบห้า extra นมข้นจืดมี แอป True Coffee นะคะดิฉันไม่เคยได้สปอนเซอร์เลยค่ะแต่ดิฉันกินจนแบบว่า เป็น signature ของตัวเองไปแล้วว่าแบบอีนี่มันชอบกินชานมเย็น มาก อีกอย่างที่หลังๆติดก็คือติดเป๊ปซี่ค่ะ ก็คือกินเยอะกินเยอะจนน่ากลัวกินแบบกินวันนึงกินกินน้ำเยอะนะแต่กินน้ำน้ำหวานกินแบบวันละลิตรกว่าอะไรอย่างเงี้ย ตั้งใจจะลดละเลิกไม่ลดละไม่เลิกแค่ห่างกันสักพัก ก็ก็ก็หลังจากสามเดือนอาจจะกินบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะอืมก็ประมาณนั้นเราจะได้ทำ อะไรออกมาไหมในการ challenge ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน สิ่งที่ตั้งใจจะทำในปีหน้าอีกอย่างหนึ่งคือทำ vlog ทำวิดีโอพูดคุยกับตัวเองมากขึ้น การที่มีคนดูถือว่าเป็นกำไรสำหรับเรา แต่เราต้องการที่จะเป็น memory ในการย้อนกลับมาดู เหมือนที่ทุกวันนี้เราย้อนกลับไปดูตัวเองในช่วงเวลาต่างๆ ที่ทำออกมาแล้ว happy มากนะคะ สิ่งที่จะทำแน่ๆในปีหน้าเนี่ยคือการจดบันทึก โอ้ยเสียง <laughs> เราตั้งเราตั้งใจจะทำ journal เราตั้งใจจะทำ planner ต้องการจัดระเบียบเวลาของตัวเองให้ดียิ่งขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจจะทำตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปเลย และจะบังคับตัวเองให้ทำในทุกๆวันด้วย อืม นั่นก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำให้ได้ในปีหน้านะคะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในปีหน้า ความตั้งใจและความความรู้สึกที่ฉันทนไม่ไหวแล้วกับการที่ฉันจะเป็นแบบเนี้ย แบบฉันมองอะไรไม่เห็นเลย ฉันมืดแปดด้าน ฉันไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น เราอยากเอาความหนักความเหนื่อยเนี้ย ในขณะที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ย ออกไปแบบออกไป ออกไปให้หมด ฉันไม่อยากจะได้โปรดออกไป แบบนี้เลย แบบว่าเราอยากกลับมาเป็นคนที่ active happy กับตัวเอง happy นู่น happy นี่ไลฟ์สไตล์ชีวิตเราเปลี่ยนจริง เราไม่ได้ไปติ่ง เราไม่ได้มีอะไรที่ชอบแบบเท่าเดิมแล้วกำลังทรัพย์เราก็ไม่ได้เยอะเท่าเดิมแล้วไอการที่เราจะมาแบบสะสมนู่นสะสมนี่ที่เราอยากทำเราอยากได้เนี่ย ยาก เอาตังค์ไหน มีตังก็กินก่อนเนาะเอาง่ายๆเลยนะ ปีหน้าเนี่ยอยากจะเป็นคนที่ที่ดีกว่าตัวเองในวันวันนี้ อยากจะเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวาน แค่ตัวเองดีกว่าเมื่อวานแค่สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้อะเราก็คิดว่ามันน่าจะกลายเป็นแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราอยากให้มันดีขึ้น แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ นั่นแหละ เก่งมากตัวเราในวันนี้ เก่งมากตัวเราในวันนี้ ที่สามารถมานั่งพูดได้ น่าจะเป็นชั่วโมงแหละ อืม เก่งมาก แกทำได้แล้วนะ นั่นแหละค่ะ ก็ยังไงฝากฝากคลิปนี้ไว้ในโซเชียลมีเดียของตัวเอง เพื่อให้ตัวเองในอนาคตได้กลับมาย้อนมอง สิ่งที่เราเป็นในวันนี้ แล้วก็ ถ้าใครผ่านเข้ามาดูก็ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ การเดินผ่านมา และเดินผ่านไปได้ ขอให้ปีหน้าของทุกคนเป็นปีที่เต็มไปด้วยคำว่า power เต็มไปด้วยคำว่า meaningful แบบมีความชีวิตที่มีความหมายชีวิตที่มีความสุข มีความรักดีๆไม่ว่าจะรักตัวเองรัก สัตว์เลี้ยงแสนรักรักพ่อแม่ ความรักต่อแฟนต่อเพื่อนต่อ อะไรก็ตามขอให้มัน ได้รับ ทุกๆวันและได้ให้ในทุกๆวัน ก็ขอปิดคลิปนี้ในวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้า ฉันจะทำให้ได้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย